ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดทก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วย เมื่อกี้ผมเกือบจะอ้าปากไม่ไหวครับ คือตอนนี้ก็ เผื่อบางคนยังไม่ทราบครับ ผมเคยแจ้งไว้แล้วว่า ตอนนี้ผมกรามอักเสบครับ ผมอ้าปากมากไม่ได้ พูดลำบากมากแบบว่านะครับพงึบพงับนะครับผมเพราะงั้นก็ถ้าเกิดผมพูดแปลกๆผมก็ขออภัยด้วยนะในคลิปวิดีโอนี้ นะครับผมโอเค อัปเดต Surprise Attack Mission Number เท่าไหร่วะ 70 หรือเปล่าหรือ 71 นะครับผมก็นั่นแหละ ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนตัวของไอเทมอัพในร้านค้านะครับเป็นในส่วนตัวแพ็คลดราคา ก็ให้ใช้เพจซื้อนะครับ กับในส่วนตัว Ninja Story ของตัวแพ็คนี้ก็เป็นในส่วนตัว คาบุโตะนะครับร่างเซ้งนะครับผมเนาะแล้วก็ แพ็คขายกบอัพ ulti กับกุญแจนะครับผมนี่พยายามอ้าปากนะอ้าลำบากมากนะครับผมแซมนะครับผม number เท่าไหร่ 70 โอเคนะครับผมก็เป็นในส่วนตัวอิทาจิร่างเอลฟ์นะครับผมรี 7 star นะครับชุดที่ 1 ของตัวละครนะครับก็คือเอา ulti อันเดิมแหละมาทำให้กลายเป็น 7 ดาวนะครับผมแล้วก็มีในส่วนตัวภาพ ulti ใหม่ อันนี้เป็นการ์ด 7 ดาวแจกฟรีนะครับในคะแนน 5 ล้านนะแล้วก็ในส่วนตัวอันนี้เป็นในส่วน ulti 7 ดาวของตัวอิทาจินะครับผม skill มีการปรับ Awake แล้วก็มีการใส่ follow นะครับผมก็ลองไปดูกันได้ รวมถึงอุปกรณ์นินจา 6 ดาวถ้าเกิดใครติด top 5,000 นะครับผม แล้วก็ด่าน Story Mission ครับเป็นในส่วนของตัวคาบุโตะใครที่สุ่มคาบุโตะก็เอาไปเล่นได้นะ แล้วก็ Special Campaign Part 1 ก็มีในส่วนตัวแจ้งเพิ่มเติมว่ามีการอัพในส่วนตัวไอเทมเพิ่มเติมในร้านค้าเข้ามาลงครับ แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรเป็นอีเวนต์ครบรอบปีที่เงียบจังวะ เงียบอ่ะ มันไม่เหมือนเกมจะปิดอ่ะเข้าใจไหมคือถ้าเกิดเกมจะปิดมันก็แจกนู่นมานี่มานั่นตุ้มตามตุ้มตามครับอันนี้คือเกมจะปิด แต่นี่คือแบบว่าเป็นครบรอบปีที่เหมือนไม่ใช่ครบรอบปีอ่ะไม่ใช่เกมจะปิดด้วยคือแบบก็เหมือนเกมมันปกติแต่แบบ ยินดีด้วยครับผมครบรอบนะครับผม1ปีแล้วนะเพราะว่าตัวของยันน้ำมาตอน 5 ปี Anniversary ปัจจุบัน 6 ปีนะครับผมอัปเดตนะครับตัวของยันน้ำลงเรียบร้อยเพราะว่าวันพรุ่งนี้คือวันครบรอบ 1 ปีนะครับผมวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันครบ 1 ปีของตัวเกมนะครับผมเอ้ยเขาไปเป็นวันครบปีใหญ่นะครับของเกมนะครับก็จะวันครบรอบ 6 ปีแบบฉบับบริบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์นั่นแหละนะโอเคก็มาแล้วนะครับยันน้ำใครที่สนใจก็ไปซื้อในร้านค้ากันได้ในราคา 5,000 กระดุมนะครับผม หรือมันอัพลงแล้วหรือผมไม่สังเกตแต่มันน่าจะเพิ่งมานะเพราะว่าผมไปกดดูตอนแรกมันไม่มีนะครับผมก็เอาเป็นว่าไปซื้อกันได้นะโอเคร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวของแบริออนก็ยังอยู่นะครับผมตัว ราแซมนะครับผมไม่ใช่ดิเราอัพก็ไม่มีอะไรมาให้แลกเพิ่มเติมเนาะยังเงียบกริบเหมือนเดิมเลยทำไมมันเหงาจังวะผมบอกตรงว่านี่เป็นครบรอบปีที่ผมรู้สึกเหงาเหงานะมันไม่มีอะไรทำเลยคือคุณดูดิว่าผมทำคลิปรีวิวลงไว้ใช่ป่ะคลิปไกด์เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะมานั่งไล่ทำคลิปเก่าแล้วนะครับผมที่ดองไว้อยู่พวกหัวข้อเก่าๆอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ย <laughs> นะครับผม แพ็คอันนี้น่าจะเป็นแพ็ค special ลดราคานะครับราคา 299 บาทนะครับผมก็ได้กบอัพ ulti นะถ้าเกิดใครสนใจ น่าจะได้ประมาณ6เลเวลนะครับผมแล้วก็ ลูกแก้วตีบวกระดับ6ดาวนะครับกับ5ดาวเนาะแล้วก็ของรุ่นนี้นะครับแพ็กใหญ่ก็มี399มันมีในส่วนตัวแพ็ก Special 6 ปี Anniversary มาด้วยนะครับผมขออนุญาตหาก่อนอยู่ในราคา349 บาทครับได้500เพชรนะครับผมอันนี้ขายระยะเวลาทั้งหมด70 วันนะครับผมเป็นแพ็ก AR นะครับมีทุกคนทุก ID นะครับผมตัวของแพ็กนี้นะครับผมก็ปกติแล้วครับราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 1,000 บาทครับแต่ว่าเกมขายในราคาแค่350 บาทจะบอกว่าแค่ก็ไม่ได้เนาะก็ถ้าเกิดคุณซื้อ2แพ็กมัน700 บาทครับ700 บาทจะได้ 1,000 เพชรนะครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นในกรณีของการเติมก็คือต้องเติม 2,000 บาทครับถึงจะได้ 1,000 เพชรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ประมาณนั้นโอเคเนาะถ้าถามว่าแบบว่าพี่ครับ 2,000 บาทมันได้ 1,000 เพชรทำไมเราเติมแพ็กราคา 2,000 บาทเราได้แค่900กับการ์ด1ใบก็มันตีซะว่าไอ้การ์ดใบหนึ่งเนี่ยครับคือเท่ากับเพชร100เพชรนะครับผมเอาง่ายๆครับการ์ด1ใบครับการ์ดเติม7ดาวความจริงมูลค่ามันประมาณอยู่ที่350 บาทถึงประมาณ500 บาทครับผมแต่ว่าราคาที่มันแพงก็คือไอ้ตัวเพชรข้างในแพ็คนั้นนั่นแหละนะครับผมประมาณนั้นโอเคเนาะเพราะว่าอย่างที่คุณสังเกตครับถ้าเกิดใครที่เติมเป็นสายเติมก็จะรู้อยู่แล้วว่าราคาไอ้แพ็คเติมนะครับมันก็เท่ากับราคาแพ็คเพชรปกติเลยแต่แค่มันมีแค่ไอเทมหรือว่าพวกการ์ดอุปกรณ์ของแถมมาให้เฉยๆนะครับผม เนาะโอเคอันนี้อยู่ที่ทั้งหมด70 วันครับก็น่าจะลากยาวจนถึงเดือนมกราแปลว่าตัวของ6ปี Anniversary ตัวของ part 2จะลากยาวไปจนถึงช่วงต้นเดือนมกราก็คือช่วงอีเวนต์ปีใหม่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวของตู้ part 2เนี่ยคิดว่ามันจะมีตู้พิเศษที่น่าจะเป็นอีเวนต์แบบลากนะครับผมก็คือround up น่าจะหมดแล้วก็ตัวของตู้เนี่ยน่าจะลากไปถึงตัวของเดือนมกราเหมือนกันกับปีที่แล้วก็คือก็เหมือนกันกับปีนี้ก็คือตอนช่วงมาดาระกับตัวของรุ่น7ที่ ยังมาอยู่นะต้องบอกว่าตอนช่วงต้นปีนะครับปีที่6ของเรานะครับไอปีที่5ของเรางงวะขอไป มกราปี 2023 ของเรานะครับมันเป็นมาดาระมาต้นปีใช่ไหมแล้วก็เป็นรุ่น7กับกาละแล้วในช่วงระหว่างที่ตู้พวกนั้นยังมาครับผมมันยังมีตัวของตู้นะครับโบรุโตะคาวากิแล้วก็แบริออนกับตัวของ ซาสึเกะยังอยู่นะครับมันยังอยู่นะครับผมก็คือตัวของตู้ยังอยู่แต่ว่ากิจกรรมหมดไปแล้วนะครับผมก็คือสำหรับคนที่มาสุ่มไม่ทันเนี่ยก็ยังสุ่มได้อยู่เนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าขนาดตู้แบริออนครับมันก็จะยังอยู่นะครับต่อให้ตัวของอีเวนต์แบริออนจะหมดแล้วนะครับผมจนไปกระทั่งจนจบหมดเวลาของมันก็ครบ30วันเหมือนกันครับในส่วนของตัวตู้อิชิกิกับตู้โบรุโตะคาวากิที่คิดว่าน่าจะมา part 2เนี่ยก็น่าจะลากไปจนถึงมกราครับผมนะถ้าเกิดใครที่มาเล่นนะครับผมก็ยังสามารถสุ่มได้แต่ว่าตัวกิจกรรมจะจบภายในเดือนธันวานะ โอเคนะครับผมสั้นๆแค่นั้นแหละโอเคเพราะงั้นเราก็จะมา ไม่มีอะไรเลยครับไปตี S.A.M กันนะครับสักรอบหนึ่งนะก็เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปตี S.A.M เท่าไหร่นะช่วงนี้ ไป ชึบนะครับเบลิออน ATK 100,000 นะครับผมเดี๋ยวให้ดู status ก่อน ATK 100,000 ครับผมจะใช้เป็นอุปกรณ์นินจาเซตนี้เลยนะ แล้วก็ ulti ใช้เป็นอันนี้ครับผม เอ้ย โอ้หลอนแล้วผมหลอนแล้วจริงๆนะพอปากมันอ้าไม่ค่อยได้เนี่ย ผมจะใช้เป็น skill เซตนี้ครับ แล้วก็ status stat นี้เลยนะครับผม skill นะครับผมแล้วก็ตัวของ follow นะครับ อุปกรณ์นินจาก็ตามนั้นนะครับผม โอเค ทีนี้ก็ไปในส่วนตัวบอส S.A.M บอสที่เราจะตีนะครับ จะเป็นในส่วนตัว Mirage Master นะครับผม ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับผมเลือดอยู่ที่อะไรเนี่ย ปุ๊บ332 ล้านนะครับผมไปตีสักทีชีวิตจะดีขึ้น เป็นคลิปสรุปอัปเดต patch ที่ไม่มีอะไรหรอกมาตีบอสเฉยๆ <laughs> เพราะผมไม่รู้ซ้ำว่าผมจะได้ตีบอสหรือเปล่านะครับผมเพราะงั้นก็วันนี้เดี๋ยวมาตีกัน อ่ะเรามาตีกันใช่ไหมวันนี้เรามาตีกันคือเราจะมาต่อยกับคนดู <laughs> หยอกนะครับไม่มีอะไรจะพูดเท่าไหร่ มันเงียบอ่ะมันเหงามากอ่ะคุณเหงาไหมผมเชื่อว่าคุณก็น่าจะเหงาตอนนี้ผมเหงามากครับไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็คงกระทืบบอสสัก 4-5 ตัวให้ได้ของรางวัลพอคือตอนแรกก็กะว่าจะเอาถ่าย top พันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าก็คิดดูอีกทีนึงอ่ะคนมันก็น่าจะสุ่มเบลิออนกันเยอะอยู่แล้วอ่ะเพราะมันเป็นตู้เดียวที่มันมีให้สุ่มในตอนเนี้ยเพราะงั้นก็แบบว่า น่าจะเหนื่อยเอาแค่ top หมื่นก็กัน <laughs> จริงเหนื่อยมากนะ โอเคใส่ buff นู่นนี่นั่นไอเสร็จชึบ ได้หนึ่งหลอดแรก โอเคแปลว่า3 ดอกได้อยู่มั้ง ตายไหม โอ้ยนิดเดียวอ่ะ น่าจะต้อง NDK 100,000อันนี้ผม120,000นะ น่าจะต้อง110,000คิดว่าน่าจะ3 ทีตาย หรือมัน4 ทีวะ ไม่รู้แต่ก็โอเคจบนะครับผมแบริออน ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ login ไปเรื่อยๆเก็บเพชรนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วก็ เล่นบุกบ้านกันไปนะเอาให้ได้โกคุนินแล้วเราก็ หายใจทิ้งช่วงนี้เหมือนกับว่าคือแปลกนะครบรอบปีมันต้องเป็นกิจกรรมที่ทำให้คนรู้สึกอยากจะเข้ามาเล่นนะครับอยากจะมาพัวพันอยู่กับเกมในช่วงนั้นนะครับผมของช่วงที่เราเล่นเกมนั้นๆอ่ะ เราได้เลยไหมเนี่ย ได้เลยนะครับผมไม่ใช่นี่หว่านี่มัน ulti ป่ะ แบบโอ้ มันอีกเท่าไหร่เนี่ยอีก200,000 แต้ม อีก 200,000 แต้มให้ตายเถอะซาร่าโอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม หมายถึงเดี๋ยวผมไปเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมได้การ์ดโอเคสำหรับคุณผู้ชมก็ สู้ๆนะครับผม คนจะถามแน่นอนครับในคลิปนี้นะครับผมว่าพี่ครับสุ่มตู้ไหนดีตอนนี้ควรจะทำอะไรนะครับผมก็ตอนนี้มันมีแค่ตู้เบริออนครับถ้าเกิดคุณรักเบริออนชอบเบริออนนะครับคุณก็สุ่มเบริออนไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับคุณรู้สึกว่า skill มันยังไม่สนุกก็ไปรอสุ่มตู้อิชิกิวันที่1ธันวาแล้วก็ใครที่เม้นแล้วโดยที่ไม่ดูเนื้อหาในคลิปทั้งที่ผมก็ตอบไปแล้วในบางอย่างเช่นผมบอกว่าตู้มี2 part นะครับผมมันจะมีตัวนี้มานะครับผมมาวันนี้นะครับเวลานี้นะครับผมคนก็ดูหรือไม่คนก็ไม่ดูนะครับผมแล้วก็ไม่ชอบฟังจนจบนะครับผมก็ช่วยไม่ได้นะครับผมไม่ตอบนะครับแล้วคุณจะบอกว่าผมหยิ่งไม่ได้นะครับบางคนบอกว่าอ้าวไม่ตอบเม้นหยิ่งเหรอคือแบบอะไรวะแล้วคือผมไปถามว่า ผมไม่เห็นเม้นครับอ๋อพอดีครับพอดีผมลบ เศร้าใจนะ <laughs> ผมเศร้าใจนะ โอเคนะครับผมเพราะงั้นครับผมตอบแล้วนะว่าอิชิกิมาวันที่1แล้วก็ ใครที่อยากได้ก็รอวันที่1ครับอีกประมาณ7วันก็มาแล้วนะครับผมส่วนใครที่ อยากได้น้องนุ่มฟูนะครับก็สุ่มมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมโดดดึงดังดึงดังไปส่วนบอสก็เปิดแค่5วันนะครับผมก็คือบอสจบปุ๊บนะครับตัวอิชิกิก็จะมาเลยแหละคือบอสมา5วันใช่ไหมแล้วก็ตัวของกิจกรรมนะครับจะมีนับถอยหลังอีกประมาณ2วันครึ่งนะครับผม 2-3 วันนะครับผมเราก็จะเป็นตัวของอิชิกิแล้วเพราะงั้นก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมแค่นี้แหละนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ stream ถัดไป ช่วงนี้ใครอยาก request คลิปอะไรก็บอกมาได้กันนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดที่โพสต์นะครับผมในชุมชนไปพิมพ์ในนั้นเอาละกันนะ <sighs> ซื้อด้วยจะใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย เหงาเนาะ